ใส่สีดำนะครับ อ่า สีแดงใส่ขั้วบวกนะครับ ทีนี้ก็ไปสตาร์ทรถเลยครับ เห็นไหมครับ ติดง่ายๆเลยครับ ได้ของดีมาแนะนำกันอีกแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจัมสตาร์ทนะครับผม ตัวนี้ใช้งานได้หลายอย่างนะครับผมหนึ่งครับผมเป็นตัวจัมสตาร์ทครับผมสองครับผมใช้เป็น power bank ได้ แล้วก็มีไฟฉายในตัวครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ ดูการใช้งานกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ ตัวนี้จะมีกล่อง เอ บี เอส ให้อย่างดีครับผมนะครับ ภายในกล่องนะครับ เปิดออกมาก็จะมีเป็นที่จัมแบตให้นะครับผม จะมีคู่มือให้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นสาย สิบสอง โวลต์นะครับผมเอาไว้ชาร์จในรถได้ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟชาร์จนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับผม เอาไว้เสียบชาร์จที่ไฟบ้าน แล้วก็จะมีสายนะฮะตัวนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี ครับผม เอาไว้เราเสียบชาร์จกับโทรศัพท์นะถ้าสมมติว่าเราจะใช้เป็น power bank นะครับผม นะฮะ อันดับแรกครับ มาดูด้านหลังนะฮะ ก็เปิดตัวนี้ออกมาครับ แกะออกมามันจะมีรูนะครับผม มีให้มาสี่ช่อง เราก็ นะฮะเสียบเข้าไปเลยนะครับ นี้เราก็เอามาเสียบชาร์จ เดี๋ยวผมจะลองเสียบชาร์จเป็นหูฟังนะครับ เห็นไหมครับ นะฮะ ก็ใช้เป็นที่ชาร์จได้เลยครับ เดี๋ยวผมลองชาร์จพร้อมกันกับ หูฟัง iPod นะฮะ อ่าฮะอันนี้ผมเสียบชาร์จพร้อมกันได้เลยครับ เป็นไฟเป็นไฟ power bank ได้เลยนะครับผม ตรงนี้จะมีปุ่มเปิดด้วยนะครับผมนะฮะ กดค้างไว้ครับ เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้ก็จะเป็นไฟฉายแล้วฮะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากให้เป็นไฟกระพริบนะครับผม กดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นไฟกระพริบได้นะครับผม ทีนี้พอเราอยากให้มันเป็นไฟ ฉุกเฉินนะครับ แล้วก็กดสองทีนะครับ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นไฟฉุกเฉินได้เลยครับ นะฮะ ทีนี้เราอยากปิดเราก็แค่กดค้างไว้ครับ นะฮะ กดค้างอีกหนึ่งทีครับ อ่า ทีนี้ไฟก็จะดับครับ เป็นการปิดทำงานเลยครับผม นะฮะ ทีนี้ถ้าเราอยากใช้เป็นไฟจัมรถนะครับผม แกะรูตรงนี้ออกนะครับ มันจะมีอยู่สองช่องตรงนี้นะฮะ แล้วก็เอาที่จัมรถขึ้นมาครับผม เราไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะจำผิดนะครับ เพราะว่ามันจะมีขั้วจำอยู่แล้วนะครับ เราแค่สังเกตให้ดีนะครับผมว่าตัวนี้มันจะมีกลมกับเหลี่ยมอยู่นะครับ เราก็แค่เสียบให้ถูกด้านครับ พอเราต่อขั้วกับขั้วแบตแล้วก็เราก็จัมสตาร์ทได้เลยครับนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการจัมสตาร์ทเป็นยังไงครับ เราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็มาเปิดช่องตัวนี้ครับ ก่อนที่จะใช้นะครับ เราต้องคีบแบตก่อนนะครับ อ่า นะฮะ ดูข้างไหนขั้วลบขั้วบวกนะครับ ตามใส่สีดำนะครับ อ่า สีแดงใส่ขั้วบวกนะครับ พอคีบได้แล้วก็จะมาเสียบตัวนี้เข้าตัวที่จำแบตนะครับ ทีนี้ก็ไปสตาร์ทรถเลยครับ เห็นไหมครับ ติดง่าย ๆเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทำงานของเครื่องตัวนี้นะครับผมผมว่าราคานี้โอเคนะครับทำงานได้หลายอย่างนะครับผม ร้านเขากำลังจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ถ้าสนใจก็ลองคลิกเข้าไปดูครับเผื่อได้ราคาที่โดนใจนะครับผมของดีมีคุณภาพแนะนำเลยครับผมสำหรับท่านที่เข้ามาชมแล้วนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ในการให้ผมนำคลิปดีๆมาเสนออีกขอบคุณครับ